ไหมครับ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีีค่ะ
ส วัสด ค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ
วันนี้
วันนี้
อากาศ
อากาศ
หนาวมากเลย
สวัสดี
ดูแล
ดูแล
สุขภาพ
สุขภาพ
ด้วยนะคะ
ด้วยครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย หนูหนูหายป่วยหรือยัง
ฮะ
หนูหายป่วยหรือยัง
อะไร
หายแล้วครับ
หายแล้วครับ
<laughs> หนูมีน้ำมูกไหม
ฮะ
หนูมีน้ำมูกไหมตอนนี้มีน้ำมูกไหม
อะไรด้วยนะ
เดี๋ยวไปแค่จมูกเนี่ยมีไหม มีน้ำมูกไหม มีครับ
นี่ครั
นิดหน่อย
บ นิดหน่อย
<laughs> โอเคเออ
วันนี้ก็อยู่บ้านเข้าครัวทำกับข้าวอยู่บ้านกับลูกเนาะทุกคนไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนก็เมื่อคืนนะมีลมพัดแรงมากฝนก็ตกด้วยแต่ตกไม่ถึงสิบนาทีก็ไปแล้วตกพอแบบว่าถนนเปียกแต่ลมพัดแรงนี่ฝุ่นนี่ฟุ้งกระจายเลยถ้าเป็นแบบ เป็นบ้านเหมือนเป็นวิลล่าเบลคงเบลคิดว่าบ้านคงมีแต่ฝุ่นเลยนะแต่ดีที่บ้านเบลมันเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อย่างว่าแหละที่อิหร่านมันส่วนมากมันจะเป็นบ้านมันก็จะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมทุกคนมันปิดเหมือนเป็นห้องสี่เหลี่ยมเวลาลมพัดมาแล้วลมที่นี่แรงแล้วพัดแบบโอ้โห บ้านปลิวได้ปลิวค่ะทุกคนจริงๆพัดแรงมาก ฝนก็ตกพอฝนตกมาแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็ตื่นเช้ามาโอ้โหหนาวมากทุกคนอากาศหนาวอากาศเย็นเริ่มมาแล้วแปลว่าหิมะเริ่มแบบใกล้จะมาแล้วแหละทุกคนมันก็จะแบบเราก็จะได้ไปดูหิมะกันแล้วมาทีไรเบลก็ตื่นเต้นทุกทีเบลชอบเบลชอบหิมะมากเลยทุกคนวันนี้เบลทำกับข้าวนะทุกคนอาหารที่เบลทำวันนี้ก็คือไม่มีชื่อเบลก็ไม่รู้จักชื่อจะทำคิดว่ามันคงจะทำแบบนี้มันน่าจะอร่อยนะเบลก็เคยทำหลายรอบแต่ ว่าเบลจำชื่อไม่ได้ทุกคนชื่อมันไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ว่าเบลเอามามา มะเขือเทศกับซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นอะไรเงี้ยปรุงรสก็เกลือก็ผงขมิ้นอะไรเงี้ยแล้วเอาไก่มาปั้นเหมือนเราทำแบบ แกงจืดอะเออมาปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ทำเหมือนแกงจืดน่ะคิดว่ามันกินกับข้าวมันอร่อยนะแบบนี้ใครอยากลองก็ทำดูได้นะแบบว่าเปลี่ยนรสชาติอะไรเงี้ยรสชาติมันจะเป็นออกนัวๆในกับข้าววันนี้เนาะเบลก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบมาตอบคำถามพี่ๆหลายคนก็มีหลายคำถามมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะสำหรับเบลเบลก็จะได้มาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามบางคำถามมันจะตอบแบบว่าในคอมเมนต์ไม่ได้เบลว่ามันมันต้องมีการอธิบายร่ายยาวมาเบลก็ไปเล่าให้พ่อบ้านฟังเรื่องคำถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบลก็ไม่ได้ไปถามใครหรอกเบลก็ถามสามีนี่แหละนางก็จะมีเป็นคนมีความรู้เป็นอ่าเอ่อเป็นลูกของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เพราะว่านางมีความรู้เยอะนางมีความรู้แน่นทุกคน <laughs> เบลก็ไปถามมาพี่ๆก็ถามเนาะว่าเอ่อเกี่ยวกับพวกเอ่อเพศที่สามที่อิหร่านนะมันอย่างว่าแหละที่นี่มันเป็นแบบอิสลามใช่ไหมทุกคนมันไม่ได้เปิดเผยเนาะแล้วเพศที่สามอย่างเอ่อเป็นกระเทยหรือว่าเป็นอ่า เอ่อเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเขาใช้ชีวิตกันยังไงเนาะเบลก็ไปถามพ่อบ้านเบลก็ว่ามีคนมาถามเงี้ยมันมีหรือเปล่าที่นี่อะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านก็บอกเบลว่ามันก็มีหมดแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเกิดมาเราไม่รู้ใจตัวเองหรอกว่าเอ่อเราอยากเป็นผู้หญิงหรือเราชอบผู้หญิงหรือเราชอบผู้ชายอะไรเงี้ยบางคนเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันกับเราบางคนเป็นผู้หญิงก็ชอบเอ่อผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มีหมดแหละแต่ว่าที่นี่ก็คือที่อิหร่านพ่อบ้านบอกว่า ไม่ได้เปิดเผยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าเขา ไม่ได้เปิดเผยเรื่องแต่งงานอย่างเช่นว่า เอ่อคนเหมือนเหมือนบ้านเราอะเหมือนผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเอกสารการจดทะเบียนสมรสอันนี้ไม่ได้แต่ว่าที่อิหร่านไม่ได้ทั้งสองอย่างอย่างที่เบลเคยบอกว่าการจดทะเบียนสมรสหรือว่าการแต่งงานเราต้องเดินเอกสารไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนอิหร่านใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นเหมือนที่เบลอธิบายไปตอนแต่ก่อนว่าเบลทำแต่งงานอะเบลต้อง เดินเอกสารนู่นนี่นั่นต้องมีใบรับรองมีทะเบียนสมรสแบบมั่นคงอะไรเงี้ยถ้าเป็นเหมือนกับว่าผู้ชายรักผู้ชายเออเขาก็จะเหมือนเหมือนแบบเป็นเพื่อนเพื่อนชายกันมากกว่าแต่ว่าจะให้แต่งงานกันน่ะไม่ได้ที่อิหร่านก็คือไม่ได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเบลคิดนะเบลคิดนะเบลว่าเขาเบลเบลไม่เคยเห็นเลยนะแบบเป็นทอมเป็นกระเทยเบลไม่เคยเห็นเลยทุกคนแบบหรือมันอาจจะมีแต่เบลไม่เคยเห็นใช่ไหมเบลไม่เคยเห็นเลยแล้ว เขาไม่เปิดเผยแต่พ่อบ้านบอกว่าเขาก็จะไปเหมือนไปด้วยกันไปเหมือนเป็นเพื่อนชายด้วยกันบางคนก็ไปเหมือนเป็นเพื่อนหญิงด้วยกันเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็มีแต่เขาไม่แต่งงานหรือในสถานะครอบครัวพ่อแม่อย่างเช่นแม่ย่าหรือพี่สาวอะไรเงี้ยเบลคิดว่าถ้าเป็นคนในยุคสมัยก่อนหรือไม่เปิดใจให้ลูกอะไรเงี้ยคงจะอยู่กันยากมันก็จะมีแหละทุกคนแต่ว่าเบลก็ไม่เคยได้ยินเรื่องข่าวแบบนี้ในหนังในละครก็ไม่มีเรื่องแบบนี้จริงๆนะในละครทุกเรื่องในอิหร่านไม่มีเรื่องแบบว่าเป็นเพศที่สามเป็นหนูรักผู้ชายหนูรักผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีมีแต่เรื่องเป็นเกี่ยวกับชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ย พ่อบ้านบอกมันก็มีหมดแหละมันก็มีทุกประเทศทุกทั่วโลกนั่นแหละแต่ว่าที่อิหร่านก็คือมันเปิดเผยไม่ได้มันจะทำแบบไปเดินเอกสารแต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่เราไปสามารถไปด้วยกันได้อย่างเช่นที่อิหร่านก็คือเขาจะโชคดีเวลาไปเที่ยวก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นคู่รักแบบชายคู่ชายใช่ไหมเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราสามารถเปิดโรงแรมแล้วอยู่ด้วยกันได้เลยแต่คนภายนอกไม่รู้ไงเราไม่ได้แสดงออกอุ๊ยคักขาขนาดนั้นแต่เราก็แสดงออกในในเชิงแบบมาดแมนใช่ไหมถ้าเป็นหญิงรักหญิงก็แสดงออกเป็นผู้หญิงไปเลยอะไรเงี้ยแต่ไปเที่ยวด้วยกันไปพักโรงแรมด้วยกันอันนี้ไม่ผิดนะถ้าเราไปพักโรงแรมด้วยกันอะไรเงี้ยจองห้องเดียวแต่เราเป็น แต่เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยผู้ชายกับผู้ชายนอนด้วยกันได้ผู้หญิงกับผู้หญิงนอนด้วยกันได้ไอ้ที่โรงแรมเขาไม่ห้ามแต่เราไม่รู้ใจข้างในของคนที่ไปเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเขาเป็นเอ่อ คู่รักกันหรือเปล่าอันนี้เขาไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นที่อิหร่านก็ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเขียนตาเขียนคิ้วเปิดเผยเหมือนบ้านเราอันเนี้ยถ้าเป็นบ้านเราเราเปิดเผยเราเอ่อทุกเพศสภาพมันมีความสำคัญหมดใช่ไหมแต่ที่อิหร่านมันเปิดเผยไม่ได้เรื่องแบบนี้ทุกคนมันเปิดเผยมันยากเขายังไม่เป็นที่ยอมรับในประเทศแห่งนี้อะไรอย่างนี้ทุกคนมันมันยากนะพ่อบ้านบอกว่ามันยากนะเรื่องนี้เบลคิดนะเบลคิดเอาเองหรือสันนิษฐานไปเองนะว่าถ้าการที่อยู่เอ่อเพศที่สามนี่อาศัยอยู่ในอิหร่านอย่างนี้เนาะ เอ่อเบลไม่รู้หรอกนะใครที่แบบจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือมาเที่ยวที่อิหร่านน่ะถ้าเราเอ่อใจเป็นเพศที่สามหรือชอบแต่งหญิงอะไรเงี้ยแต่หน้าพาสปอร์ตเราเป็นแบบ เอ่อเป็นคนผมยาวแต่ว่าอ่ามีนามมิสเตอร์อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยเบลว่ามีปัญหาแน่นอนถ้ามาแบบมาจะมาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะทุกคน เบลคิดว่าถ้าจะมาท่องเที่ยวที่นี่ต้องแบบเออเราแบบแต่งตัวให้มันเป็นผู้ชายหรือว่าในในนามหน้าพาสปอร์ตเราเป็นแบบมิสเตอร์อะไรเงี้ยเราแต่งตัวให้เป็นเหมือนผู้ชายเนี่ยอันนี้มันจะง่ายในการเข้ามาตมหรือว่าผ่านเข้ามาเที่ยวในอิหร่านอะไรเงี้ยเพราะใจเราคนทั่วไปเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้อ่านใจเขาไม่ได้เป็นหมอดูขนาดนั้นอย่างเช่นเบลเออเราเป็นหมอดูเรารู้ดูแป๊บเดียวเรา แม่คุณแม่แน่นอนอะไรเงี้ยเราดูได้ใช่ไหมล่ะทุกคนแต่ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกแต่ถ้าในเกี่ยวกับเรื่องตมถ้ามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันยากทุกคนเบลว่ามันยากเลยแหละเรื่องนี้มันเขาจะโดนเรียกไปถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเบลคิดนะคิดในเชิงแบบเกี่ยวกับการมาเที่ยวการที่แบบว่าคนที่แบบจะเพศเป็นเพศที่สามอันนี้เบลเคยไม่เคยรู้ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะเบลอันนี้สันนิษฐานเอาเองแล้วอีกอย่างก็คือการที่จะมาใช้ชีวิตสำหรับคนที่เป็นเพศที่สามคนอิหร่านจริงๆที่เขาเป็นเพศที่สามเบลคิดว่า เขาอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยกันเป็นคนรักกันแต่ไม่สามารถแต่งงานกันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันก็เป็นผู้ชายกับผู้ชายมันก็ไม่ผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะทุกคนผู้หญิงกับผู้หญิงมันก็ไม่ผิดมันไม่ผิดนะถ้าเราแต่ว่าชายกับหญิงไม่ได้แต่งงานกันอันนั้นผิดมากๆเออผิดมากๆเลยเราต้องไปแต่งงานกันให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้แต่เป็นผู้ชายมันก็จะดูเหมือนเป็นเพื่อนคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองเราอะไรอย่างเงี้ยมองเราออกว่าเอ้ยมันเป็นเพื่อนกันมันอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตำรวจเขาไม่ว่าหรอกเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันไม่จำไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายเราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน ถ้าเราไม่แต่งงานกันอันนั้นคือเรื่องผิดมาก แล้วสำหรับพ่อแม่ที่เขารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแปลว่ายุคยุคสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเหมือนของเรานี่แหละรับไม่ได้เอ้ยทำไมต้องเป็นกระเทยทำไมต้องเป็นทอมทำไมต้องเป็นเพศที่สามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะรับมันก็จะมีเหมือนกันกับบ้านเราแหละเบลเบลคิดว่านะมันก็จะเหมือนกันหลายๆอย่างถ้ายังไม่เปิดใจมันอยู่ที่ใจของคนมากกว่าใจของครอบครัวนั้นอ่ะเปิดกว้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใจของญาติ ฝั่งเราญาติเราอะไรเงี้ยเปิดกว้างหรือยังอะไรเงี้ยเราไม่สามารถพูดได้แล้วทีนี้ ที่นี่มันก็คือเป็นเรื่องที่แบบ เป็นความลับเออคนที่นี่เขาเก็บความลับเก่งเขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะไม่ค่อยแสดงออกให้คนเห็นว่าเขามีจุดด้อยอะไรเออจริงๆนะทุกคนเออเขาเหมือนกับว่าเราไม่มีเงินเขาเขา เราแต่ว่าเราทำตัวให้ดูว่าเรามีเงินมากกว่าเออมันจะเป็นอย่างเขาจะเก็บความลับเก่งเขาไม่ มองให้คนอื่นมองว่าเขาไม่ดูดีคนที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เบลคิดว่าเรื่องนี้เขาคงจะไม่แสดงออกโดยด้วยซ้ำว่า เขาเป็นเพศที่สามไม่ให้คนอื่นมองเขาด้วยซ้ำเบลคิดแบบนี้นะพ่อแม่เหมือนกันถ้าไม่เปิดใจยอมรับมันก็ยากสมัยนี้ยุคสมัยนี้มันก็คงจะเปิดใจยอมรับกันแล้วแหละทุกคนแต่เบลไม่เคยเห็นที่นี่พูดจริงๆไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นว่าเขา เอ่อกระเทยที่นี่เลยพูดจริงๆเบลก็ไม่เคยเห็นหรือเขาอาจจะแต่งตัวเหมือนผู้หญิงไปเลยแล้วเรามองไม่ออกอะไรเงี้ยเบลว่าเบลเซนส์ดีนะเรื่องคุณแม่นี่จริงๆแต่ว่า มันก็ไม่เคยเห็นน่าจะไม่เคยมันน่าจะไม่ค่อยมีจะอาจเป็นเกย์อย่างเงี้ยอาจจะมี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ที่เบลเคยบอกไปไงว่าเอ่อมีแบบเหมือนเด็กที่เขาไปเรียนเหมือนเรียนกับอ่าเกี่ยวกับอัลเลาะห์แล้วมันเป็นเหมือนครูสอนแล้วชอบเด็ก ที่ว่าเอาล่อลวงเด็กไปข่มขืนเด็กผู้ชายอ่ะเออแบบนั้นมันก็มีเป็นเกย์เป็นกระเทยมันก็มีแต่เขาจะอยู่ในมาดของผู้ชายมากกว่าเป็นแบบอู้เมียนเลยเป็นผู้ชายเป็นแมนเลยอย่างเงี้ยแต่ในใจเขาเราอ่านไม่ออกไงทุกคนขนาดเราไปเรียนหมอดูมาแล้วแต่ว่าเราก็อ่านใจใครไม่ออกหรอกเออใช่ไหมล่ะมันมองไม่ออกหรอกทุกคนมันไม่เหมือนมันไม่เปิดเผยเหมือนบ้านเราบ้านเรามันเปิดเผยมันทำอะไรง่ายอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพศที่สามหรือผู้หญิงผู้ชายสามารถอยู่ด้วยกันได้หมด สำหรับเบลนะลูกเบลก็เป็นผู้ชายแล้วก็มีลูกสาวด้วยถ้าลูกถ้าโตมาสักนิดน้องเบลดูออกอะไรเงี้ยหรือน้องอดินสามารถเลือกที่จะแบบหนูหนูไม่ชอบนะพูดพูดไว้เฉยๆนะทุกคนพูดแบบคิดไว้เฉยๆสำหรับเบลนะเบลยังไม่ถามพ่อบ้านเรื่องนี้หรอกแต่เบลถามเฉยๆว่าที่นี่มันมีไหมอะไรเงี้ยแต่เบลไม่ได้ถามพ่อบ้านนะว่าถ้าลูกเราเป็นแบบนั้นแบบนี้เบลไม่ได้ถามอันนี้เบลคิดในความคิดของตัวเองถ้าน้องอดินคิดอยากจะแบบชายรักชายอะไรอย่างเงี้ยพูดไว้เฉยๆนะ ถ้าน้องอยากเป็นอะไรเงี้ยสำหรับเบลนะเบลเปิดใจเบลเปิดใจเลยเบลว่ามันไม่ผิด อะไรเงี้ยถ้าอยู่ที่นี่มันยากเบลจะพาลูกไปอยู่เมืองไทยแล้วก็จะ ให้ลูกไปอยู่เมืองไทยเรียนที่เมืองไทยอะไรเลยมันคงจะดูออกตั้งแต่เด็กนู่นแหละทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะมาดูตอนโตอะไรอย่างเงี้ยแต่เบลว่าถ้าถ้าชอบเบลก็จะพาไปเลยไปอยู่เมืองไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวเหมือนกันถ้าชอบแบบ มันเราไม่รู้ใจตัวเองหรอกบางคนอุ้ยฉันอยากรักหญิงรักหญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตมาสักหน่อยเอ๊ะอยากได้ผู้ชายเออมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีหลายความคิดใช่ไหมล่ะทุกคนถ้าน้องอดินก็จะเป็นแบบอยากเป็นแบบกระเทยหรืออยากเป็นแบบอุ้ยหนูอยากเต้นแบบฟาดลวดลายอะไรเงี้ยจ้ะแม่จะพาไปอยู่เมืองไทยจ้ะไปฟ้อนหน้าฮ้านหมอลำเด้างับงับเลยจ้ะเอาแบบนั้นเลยลูกแม่สนับสนุนเต็มที่สำหรับเบลนะแต่เบลไม่ได้ถามพ่อบ้านหรอกแม่ย่ากับพี่สาวจริงๆเบลคิดว่าเขาเองก็ยังแบบ พ่อบ้านนะพ่อบ้านเบลว่าพ่อบ้านรับไม่ได้จริงๆพูดจริงๆเลยทุกคนแต่แต่อาจจะเปิดใจยอมรับถ้าเราพูดถ้าเราคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงขั้นแบบว่าตบตีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกเออแต่ว่าถ้าจะเปิดใจยอมรับนางก็คิดว่านางก็คงจะอยู่จะตามลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเบลยังไม่เห็นในตอนนั้นไงทุกคนก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปว่าน้องอดินโตขึ้นอ่ะจะเป็นยังไงไงเออน้องอนาอย่างเงี้ยโตขึ้นจะชอบแบบไหนก็ภาวนาให้เขาชอบผู้หญิงกับหญิงแล้วเออผู้หญิงกับผู้ชายเออให้ให้แต่งงานผู้หญิงกับผู้หญิงใช่ไหมล่ะทุกคน ถ้าถ้ามันเป็นถึงขั้นแบบโอ้อยากจะรักชายรักชายแบบนั้นเบลก็จะพาลูกย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยเบลคิดนะเบลคิดในหัวของเบลคนเดียวมันไม่ผิดนะจะเป็นเพศที่สามอะไรมันก็ไม่ผิดนะทุกคนมันมันทุกคนก็เป็นคนดีได้โอ้คนที่เขาเป็นเพศที่สามเป็นแบบ เป็นเก่งกว่าเบลก็มีเบลโอ้โหเบลเรียนไอ้อีล็อกตอกต่อยเรียกลอกเพื่อนจนจบคนที่เขาเป็นเพศที่สามเขาแบบเป็นครูเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เบลก็ไม่เคยเห็นแต่เขาจะอยู่ในมาดของหญิงมาดของชายเรามองไม่ออกหรอกทุกคนเขาแบบอุ้ยเขาเก็บความลับดีมากเขาวางตัวเก่งมากอะไรเงี้ยเรามองไม่เข้าออกแต่ว่าถ้าลูกเบลเป็นเบลก็คงจะพาลูกไปอยู่เมืองไทยนู่นแหละทุกคนไว้เจอกันที่เมืองไทยเลยจ้ะเดี๋ยวพาไปแบบอืมไปดูแบบโอ้เอาเต็มที่เลยลูกอยากไว้ผมยาวก็จัดเลยค่ะอยากอยากแบบเป็นเกย์แบบโอ้ก็สุดๆไปเลยลูกเอาแม่ทำหน้าอกให้จ้ะเออเลิศไปเลยค่ะแม่สนับสนุนเต็มที่ค่ะเบลก็ยังคุยกับพี่สาวอยู่เลยนะเรื่องแบบว่าเรื่องการใช้ชีวิตการเลี้ยงลูกอยู่ที่นี่เนาะพี่สาวก็บอกว่าถ้าเบลมีเงินอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเงินซื้อบ้านซื้อนั่นซื้อนี่เผื่อว่าวันหนึ่งน้องอดินหรือน้องอนาอย่างเงี้ยไม่อยากจะอยู่ที่อิหร่านอยากไปอยู่ที่ต่างประเทศอยากไปอยู่ที่เมืองไทยก็ขายบ้านขายอะไรเก็บเงินเก็บทองให้ลูกไปอะไรอย่างเงี้ยลูกจะได้ไม่ลำบากในทีหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวอาจจะพูดเปรียบเปยในเรื่องนี้แต่ไม่ได้พูดตรงๆกับเบลอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ อ่า เพศที่สามอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวอาจจะเปรียบเปยในเรื่องแบบนี้ แต่ว่าเบลก็เบลว่าสำหรับเบลไม่ยากเลย เบล เบลเองเป็นคนเปิดใจกว้างกับลูกอยู่แล้ว เบลเป็นคนแฟร์ๆกับลูก เบลจัดให้เต็มที่ ถ้าอยากแบบอู้อยากเต็มที่ก็ ไปเลยลูกอะไรเงี้ย ขอแค่ลูกเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม่ อ่า คิดร้ายต่อสังคมอะไรเงี้ย มันก็ดีที่สุดสำหรับเบลไปแล้ว คือการมี มันเป็นรางวัลสำหรับแม่คนนึงนะ ที่แบบว่าลูกโตมาแล้วเป็นคนดีอ่ะทุกคน เบลเองก็ไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอู้สำมะเลเทเมา อ่า ติดยงติดยาอะไรกับเพื่อนอะไร กว่าจะดีดตัวออกมาได้ โอ้โห กว่าจะผ่านช่วงวัยรุ่นออกมาได้มันยาก ทุกคนมันกว่าจะแบบ อู้ถ้าแบบคิดไม่ได้จริงๆ ไม่มีคนดึงขึ้นมาจริงๆ โอ้โห ไปแล้วจ้ะไปอยู่ใน นู่นแหละ ซังเตเหมือนที่เขาว่านั่นแหละทุกคน อืม มันก็ยากนะเรื่องแบบนี้นะ แต่ว่าเบลเองเปิดใจกับลูกมากๆทุกคน แต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็คือไม่ยากสำหรับเบลไม่ยากทุกคน เบลคิดว่าพ่อแม่หลายๆคนอะสมัยนี้ปัจจุบันนี้ก็จะเปิดใจยอมรับในเรื่องแบบนี้แล้ว เบลคิดนะ หลายๆคนก็หลายๆครอบครัวก็คงจะโอ้ยมันไม่ยากหรอกจะเป็นอะไรก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยขอแค่เป็นคนดี ทุกคนจะก็คิดว่าทุกคนก็จะคิดแบบเดียวกันกับเบล สำหรับเบลก็ถ้าลูกเป็นก็ไปค่ะ ลูกย้ายสำมะโนครัวไปเลยค่ะ อยู่เมืองไทยแลนด์ค่ะ แน่นอนค่ะ ลูกขาแม่จัดให้เต็มที่สุดๆไปเลยค่ะ วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ